สปอร์ตอิตาเลีย สื่อกีฬาชั้นนำประเทศอิตาลีรายงานว่าอัลนาเซอร์สโมสรมหาอำนาจในศึกโปรลีกประเทศซาอุดีอาระเบีย เตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ระยะเวลา 2 ปี ให้กับคริสเตียโนโรนัลโด ยอดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสพิจารณาในเร็วๆนี้ สัญญาปัจจุบันของโรนัลโดจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2025 และจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ซึ่งสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ทันที หากไม่เซ็นสัญญาใหม่ แต่จากฟอร์มอันสุดยอดในซีซั่นนี้ของดาวเตะวัย 40 ที่ซัดไป 30 ประตูจากการลงสนาม 34 เกมนั้น อัลนาเซอร์ก็ต้องการเก็บเข้าไว้กับทีมต่อไป ขณะเดียวกัน ก่อนหน้านี้โรนัลโดเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะอยู่กับอัลนาเซอร์ไปจนจบอาชีพนักฟุตบอล และเปรยเป็นนัยๆว่าอาจจะ 2-3 ปีข้างหน้านี้สำหรับโรนัลโดถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการลูกหนัง และเคยค้าแข้งกับทีมดังมากมาย อาทิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด และยูเวนตุส รวมทั้งเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์มากถึง 5 สมัย
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN